สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้น้าดาจะพามาเล่นเกม เอ อี Sexy นะคะ ตอนนี้กำลังเข้าห้องนะคะ วันนี้จะเล่นเสือมังกรห้อง สามสิบสอง นะคะ ตอนนี้กำลังเข้าห้องแล้วนะคะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมเสือมังกร
มาตานี้ก็ไม่ทันนะคะ เพราะว่ามันออกมังกรไปแล้วลงไม่ทัน วันนี้เรามากับเจเจคนสวยของเรานะคะ คนเปิดไพ่ รอก่อนนะคะ ยังไม่ทันได้เดิมพันเลยนะคะ เนี่ย ช้าเหลือเกิน พูดอยู่นั่นแหละ ยังไม่ยัง ยังไม่เปลี่ยนตาให้ค่ะ
เริ่มการวางเดิมพัน
ตานี้ขอเป็นห้าสิบบาทไปที่มังกรเลยนะคะ
ขอให้คุณโชคดีค่ะ
อ้าว ตอนนี้เจเจกำลังเต้นนะคะ
ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาที
ลีลาไม่ไหวเลย
ต้องรีบวางเดิมพันนะคะ
จะเต้นทำไมเนี่ยอ่ะ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
เร็วๆหน่อยสิเปิดมา จะเป็นมังกรไหมเนี่ย มังกรจะมาไหม มังกรมาห้า เสือมาหกโอ้โห
มังกรห้าแต้ม
ชนะแค่แต้มเดียวขี่หัวแดกกันไปเลยนะคะตานี้
เสือหกแต้ม เสือชนะ
โอ้โห แพ้แต้มเดียวเป็นไปได้ไง หรือเข้าห้องผิดเนี่ย โอ้
เริ่มการวางเดิมพัน
หน้ามืดกันไปเลย
ขอให้พี่ชนะรอบแรกเลยนะคะ
อ่ะตานี้ขอเป็น ขอเป็นมังกรอีกร้อยหนึ่งนะคะ เออ ดูเจเจเขานะคะ เต้นอีกแล้ว
ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาที
วันนี้อารมณ์ดีไม่ไหว
ต้องรีบวางเดิมพันนะคะ
เต้นไม่พักเลยนะคะ ตอนนี้ อ่ะ ปล่อยให้เขาเต้นไปก่อนนะคะ คนแจกไพ่ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นไพ่กัน
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
อ้าวจะเปิดแล้วนะคะ มังกรมาไหม มังกรมาไหม เออ คิงโพดำมานะคะ สวย
มังกรคิง
โอ้โห ตานี้เราได้กำไรนะคะ
เสือแจ็ค มังกรชนะ
เออ เจเจเราเปิดไพ่สวยมาก
เริ่มการวางเดิมพัน
อ่าไปกันต่อนะคะตอนนี้ขอเป็นเสือร้อยหนึ่งนะคะ
ขอให้พี่ชนะรอบแรกเลยนะคะ
ไปกันเลยค่ะ เสือร้อยหนึ่ง
ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาที
ดูซิจะเปิดมาไหม
โอกาสชนะไม่รอใครนะคะ
ยังยังลีลาอยู่ ยังลำอยู่ เออ ลำหยุดลำได้แล้วหยุดลำได้แล้ว
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
เปิดมา เปิดมา มังกรอะไรเนี่ย มังกรแต้มเดียวนะคะ โอ้โห
มังกรหนึ่งแต้ม
เสือมานะคะ ตานี้
เสือหกแต้ม
ถ้าใครอยากเล่น เออี Sexy เหมือนไหนหน่า
เสือชนะ
ตามมาได้ที่ rich วัน เอส หรือ อาร์ ไอ ซี เอช วัน เอส มีแอดนำหน้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ